สวัสดีค่ะพี่น้องน้องนุ่นธิดาพรสายรักค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องทองเบสทับถนนครับผม
ตอนนี้เราบินสองคนนะคะเด็กหน่อยบ่ได้มานำเพราะว่าเด็กหน่อยค่าเรียนค่าหยัก
บินกลับ แย่แล้วครับผม
เฮ็ดเวียกอยู่บ้านนะคะ พี่น้อง
วันนี้ไม่ได้ใส่ครับพี่น้อง
ตอนนี้เดินทางมาจากบ้านพี่แพรวพาแล้วก็น้องบิ๊กนะคะ
ครับผมแพรพาแสงทองนะครับ
เพราะว่าเฮา มีไลฟ์สดนะคะ กับบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะบ้านดาวป่าปีด
ปะทะ
นะคะ มาเยือนบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะพี่น้องเฮาตอนนี้กำลังม่วนสุดขีดล่ะแต่ว่าพอนุ่นออกมาก่อนเพราะว่า
แย่ครับ ต้องขอตัวก่อนครับ
พอนุ่นเจ็บคิง
อันดับแรกเลยเจ็บขี้ครับ
เจ็บคิงแห้งผิดวัคซีนนะคะ
ไฟเซอร์
แล้วก็ อีกอย่างมื้ออื่นพอหนูก็มีงาน
มีงาน
รำบวงสรวงนำนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ฝนรินค่ะพี่น้องบรรยากาศฝนรินรินนะคะมื้อนี้
หิวเข่าได้บัด
หิวข้าวบัดนี้รู้สึกว่าหิวข้าวมาก
จีดาพ่อเทียงชักขืนด้วยที่หิวเข่าหิวเข่าว่านะ
หนูอยู่เรื่องไม่ที่หนูจมหิวข้าวบอกก็ต้องเวียดหิวข้าวหิวข้าว
หิวเข่าหิวเข่าอยู่
มันรู้สึกเจ็บท้องนะพี่น้อง
ใช่
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับเพิ่งออกจากบ้านพี่แพ้วพามานะคะว่าสิไปหาหยังกินนำทางคันว่ามีนำทางก็สิไปหากินอยู่บ้าน
แต่สิเซเว่น
ถ้าอยู่บ้านน้องว่าน่าจะได้กินมาม่า
บ่มี เออกะเซเว่นซะแต่บ่มีน้ำทางกันละ
เยอะเลยซื้อไข่มาเป็นถาด
โอ้โห แม่เฒ่า
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าดีใจคักเด้อมื้อนี้สิมานอนบ้านหลายมื้ออยู่
แล้วว่ามื้อนี้ท้องเบียดนอนในห้องยายไล่อัน
ใช่
ว่าเพื่อนท้องเบียดว่าไปฮักท้องเบียดขึ้นหยังนี่เด้อข่อยฮักขึ้นลูกข่อยนี่เพิ่นว่าเพิ่นเว้า
ใช่เห็นไหม เฮ็ดให้เพิ่นนั่งเพิ่นก็ฮักตัวพี่น้องเห็นบ่
แม่ท้องเบียดแล้วน่ารักเด้พี่น้อง่
เฮ็ด ใช เขาน่ารักไหม
น่ารัก
โอ้ยก็น่าฮักนะเนาะ
คือท้องเบียดน่ารักมองได้แบบว่าเข้ากับผู้ใหญ่ได้แบบเป็นคนพูดจาไพเราะไปล่ามาไหว
เขินจัง ทำไมเขินจังนะแฟนหย่อง
ก็จริงๆก็เป็นน่ารักไง้
ทำไมแฟนหย่อง โอ ยคนขี้
คันบ่หยองจักเทื่อปฏิว่าอั่นกูบ่ดีบ่ปฏิว่า
โอ้ยกะหัวอยู่ บ่หย่องกะหัวอยู่ดอกว่าฮัก
เออ นะคะพี่น้องอาจจะไม่เห็นโมเมนต์แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นานแล้วนะคะ
ใช่ไม่ได้เห็นโมเมนต์แบบนี้
เพราะว่า จักสิวางไหนด้วย เขาบ่ได้ถ่ายคลิปโดน
มีไปแต่งานเป็นส่วนหลัก
เมียน แล้วก็แต่ว่าอยู่นอกกล่องเขาก็หยอกกันนี่ได้พี่น้อง
ก็ด้วยหยอกกันทุกย่ำ
เอาเลยอันเทื่อนั่งนั่งก็หยอกกันไปพวกเอื้อยพวกอ้ายก็เจ้ากันก็เจ้ากระท่วงว่าอุ้ยสมันหวานกันเนาะจังซี่นะ
หยอกกันซุกคืน ยังไม่ได้ความหวานบ่ลดเลยนะพวกคุณเจ้า
จะเป็นน่ารักนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับแรงเชียร์แรงใจนะคะจาก
เอา ได้แล้วก็ขอบคุณมาลัยด้วยนะครับวันนี้
วันนี้ขอบคุณมาลัยนะคะ จากพี่ๆบ้าน FC นุ่นเบสบ้านทักนุ่นเบสนะคะแล้วก็แม่ออกคำหลายๆท่านนะคะ
แม่นแล้วครับ
ที่มอบรางวัลมาให้แล้วก็ขอบคุณพี่วินะคะค่ะชายเขียวน้ำนะคะ
แล้ว
พี่น้อง
เนี่ยวันนี้ศิลปินมากมายเยอะแยะเลย
แล้วก็มี มาลัยบ้านแสงทองฟินแลนด์ด้วย500 บาทนะคะ
โอ
จาก FC จากสิงคโปร์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
้ขอบคุณครับ วันนี้ทิปได้แบบหลายเด้อพี่น้อง
พี่น้องนี่นนท์เลยติป
เต็มเกรถเลย
อันนี้คือนอกเหนือจากมาลัยนะคะ นี่คือติปหน้าเวทีนะคะ
เดาอาทิตย์ เดาอาทิตย์
ท่องเบียดไปเดาติปมากนะคะ
ต้องเห็นไปฮอนเอวอาทิตย์
ธิดาพ่อนกับได้ แบบด้วยการเดาแล้วก็เอาความสวยเขาแหลกสินะ
สุดๆก็เป็นเดา โอ้ยขอกระหึ่งอยู่เด้อว่าเห็นว่ากัน ถามว่าอันธิดาพรเดาแห้งต้องเบียดนึงบ่หึงแห้งครับแต่ก็เฮากับมันเป็นงานของเขา
ท้องเบสมามักโจมเวลาหนุนลงจากหางสิเธอคือเจ้าแห้งแกเขาหึงเบิ่นว่า
เออก็หึงกับบ่ก็บ่หยอกก็ซื้อบ่ได้
ก็คือแบบ คือหมายถึงว่าทำไมนุ่นถึงเดาหน้าเวทีทุกวันเพราะว่าอย่างอันนี้คือบอกพี่น้องฟังก็คือว่าเพราะว่ามันเคยทำถ้าวันไหนเราไม่ทำเขาจะว่าเออมาตรฐานเราตกจังซี่นะเพราะว่านุ่นเคยเฮ็ดนุ่นเป็นโตแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วจักเราได้ปีแล้วนะคะก็คือเป็นแบบนี้มาตลอดคือมาร้องไปเต้นไปยิ้มไปจังซี่ค่ะแบบจับมือจังซี่คือถ้ามือหนึ่งเขาบ่เฮ็ดจังซี่เขาก็จะบอกว่าเราเปลี่ยนไปไหมเราไม่รักษามาตรฐานแบบว่าผู้ลางคนเขาไปงานเขา
ไป ใช่
เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้หน้าเวทีเขาก็เลยอยาก เออเห็นแบบนี้บ้างสินะถ้ามื้อใดเขาบ่เฮ็ดเขาก็สิว่า
ใช่ ต้องไปก็เป็นผู้สอบให้เพราะว่า
อืม แม่นท้อง
นุ่นกับมาคุยกับต้องเบสต้องเบสก็อยู่ในแบบพื้นเมืองจังซี่แหมกับแบบ FC ทั้งหลายๆคนมันมาร่วมกันทั้ง FC นุ่นกับ FC ต้องเบสมาร่วมกันบางคนก็สิแบบเฮาก็แบบเลยแบบเราแบบอยู่ในขอบเขตแหมแบบพอดีพองามให้มันแบบเป็น
อืม
signature ของเรา
อืมแต่นุ่นก็ถือว่าตัวเอง soft นะคือแบบบ่ได้เดาซะเดาซ่ายนะพี่น้องบ่ได้เดาไปเรื่อยๆบ่ได้เดาไปเรื่อยๆจังซี่นะแต่ว่าคือเดาคือ เบิดขึ้นคือมีแค่บ่กี่เพลงดอก เอออีหลี <laughs> แต่อีหลีนอกจากเอวลั่นปัดเนี่ยหนักสุด แต่มันก็เป็น signature ของเรานะ
ใช่
อืม
แต่ก็หึงอยู่ล่ะเด้อ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่รักและเมตตานะคะคอย support มาโดยตลอดแบบบ่หนีไปไส นะคะ คนที่ฮักก็ฮักเสมอมาคนที่ฮักก็ฮักเสมอไปนะคะนุ่นไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งอยู่ใน TikTok ว่า มีแฟนแล้วนะเอ้ยจับมือหน้าหันก็ยากเพิ่นว่าคือมันบ่ได้ยากเด้พี่น้อง ถามทองเบสว่านุ่นจับมือหน้าหันจนทองเบสได้ห้ามไว้ว่าอย่าให้จับหลายเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดระบาด
แม่นบ่ได้เคยห้ามเด้พี่น้องจับมือซื่อ
ท้อง ท้องเบสบ่เคยห้ามว่าห้ามจับมือแต่ว่าด้วยสถานการณ์คือโควิดเฮาบ่รู้ว่าไผเป็นบ่เป็นแน่อา
ถ้าสมมุติเราก็เป็น
จจะเป็นเฮาเป็นไปแพร่เชื้อให้เพิ่นหรือเพิ่นเป็นมาแพร่เชื้อให้เฮาจั่งซี้นะ
เออ แม่น พี่น้องก็ต้องเข้าใจเด้อครับ
แต่ว่าถามว่าหลีกเลี่ยงได้ไหมมันก็ไม่ได้ 100%มันหลีกเลี่ยงไม่ได้100%ว่า
มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอกครับ
เฮาเฮ็ดเอาเงินน่ะแหมพี่น้องเฮาเฮ็ดนำเงินน่ะแหม
ธิดาพรบ่เคยบ่ให้จับมือเด้อเด้ออาหาร
คือนุ่น บ่เคยว่าไม่เคยเลือกที่จะจับมือท่องเบสก็บ่เคยห้ามพร้อมนี่คือ
ใช่
บอกให้พี่น้องเข้าใจตรงกันย้านเข้าใจนุ่นผิดว่าจับมือก็ยากเพราะว่าลางเทื่อนุ่นก็ได้ประกาศหน้าเวทีว่าน้องนุ่นต้องขออภัยด้วยอาจจะไม่ได้จับมือหน้าเวทีเพราะว่างดกันคือแบบเฮางดการแพร่เชื้อของโรคจั่งซี้นะแต่ถามว่ามัน100%ไหมมันก็ไม่ได้100%หรอกแต่ว่าเรากันดีกว่าแก้
ใช่ ก็ได้จับคือเก่าล่ะบางคนเพิ่นก็เอาเงินเอาหยังมาเราก็ต้องจับแต่ว่าเวลาเราลงจากหน้าร้านจั่งซี้เราต้องฉีดตลอดเลยสเปรย์
แม่น แม่นแล้ว ฉีดแม่นนุ่นล้างมือตลอดเลยพี่น้องลงคือฉีดสเปรย์ตลอดคือไม่นุ่นจั่งซี้นุ่นก็ต้องฉีดสเปรย์ล้างตลอดเลย
ล้างตลอดเลย แล้วงานนี่ล้างมือสบู่สบงสบู่
แม่นนะคะพี่น้อง
เรียบร้อยนะครับ
แบบต้อง save ตัวเองให้มากคือพี่น้อง FC นุ่นคือกันเด้อ
เอามาเอาตัว
FC น้องเบสคือกันแบบว่าถ้า คือถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงน่ะก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะก็เป็นห่วงพี่ FC ทุกคนนะคะเป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะคะอย่างบ่มีแห้งมากดไลค์กดหัวใจให้น้องนุ่นกับน้องเบียร์เด้
แม่นแล้ว
รักษาสุขภาพตัวเองให้อายุมั่นขวัญยืน
อันนี้เข็ม 3แล้วพี่น้องเห็นบ่เข็ม 3 ไปบูทมาแล้วนะครับผม
ใช่นุ่นกับทองเบียร์ไปตำเข็ม 3มาแล้วไปบูตเข็ม3มาแล้วนะคะก็ผลปรากฏว่า บ่ไข่บ่นี่แต่ว่ามันปวด ปวดปวดปวดแขนข้างที่เจ็บ
คือต้องเวียกติดาพ่อน้อยเกือบบ่ได้พลิกกันอยู่มันคืนมันเจ็บ
คือมันขึ้นทำมันนอนหลับบ่มันบ่หลับแบบมันบ่หลับแสบนะแม่พี่น้อง
มันปวด
มัน คือแบบ
คือแบบยกจังซี่นี่
เออหมายถึงว่าเนี่ยเขาพลิกคิงปุ๊บมันเจ็บเขาก็ตื่นแม่นบ่ล่ะ
พี่น้อง
เบิดคืน
ที่เรียกกันบอกกับธิดาพรว่าต้องไปบ่ขอขึ้นเวทีการนี้เด้อเพราะว่าแบบเจ็บขี้แยงแบบคือวังเว้นน่ะเจ็บขี้แยงจนแบบเฮ็ดหยังบ่ได้เลยจนแบบจนบอกว่าเปลี่ยนสคริปต์ซะว่าเอาแต่เจ้าซะว่าซั่น
เออท่องเบสนะเป็นนักกนุนนะคะเพราะว่าท่องเบสพุ่มสีต่ำกนุนในจักหน่อยเพราะว่านุ่น
แม่น บัวเชื่อผมจักว่าแบบหมอฉีดเขาเข็มแรก แป๊บนึงนะเจ็บไหมมาได้ ก็ว่าปล่อยผ้าปล่อยยายแล้วนี่เจ็บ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 ครับพวกเขาเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยหมอรับบ่แม่นหมอมันบอกแบบขอถ่ายรูป
หมอเพิ่นตื่นเต้น
แม่น
เพิ่นเป็น FC นะคะ
มันเป็น FC ไง
แต่ว่าถามว่าปวดปวดทุกคนนะไอเอกับปวด
ปวดทุกคนใช่ใช่
พี่เอ็มกับปวดผู้จัดการนุ่นไปเสียดมากกับปวดด้วยกันปวดแขน
อืม ปวดแขนทุกคน
แม่ปวดแขนข้างที่ฉีดนะคะ
ที่ทุกคนโอ้คนละเจ็บเนื้อเจ็บ
ผู้ลองคนดีดีที่นุ่นกับร่องเบสอ่ะบ่เป็นไข้ นะคะเพราะว่างานเรามันเยอะเนาะงานทุกมื้อเนาะ
ใช่ใช่ แม่
เออ
ก็เลยว่า กลับมางานนี้เพิ่นให้มันแล้วครับเราก็ทำตามหน้าที่ให้มันดีที่สุดอันตอนนี้ฝนรินเพิ่นก็เลยพักก่อนแต่ว่า
เพิ่นกำลังม่วนกันแบบไป
อ่า เพิ่นกำลังม่วนกันอยู่แต่ว่า
เปิด เพลงเต้น
แบบเปิดเพลงเต้นแต่ว่าเราขอตัวมาก่อนครับเพราะว่ามื้ออื่นเรามีงานแล้วก็ อย่าอันแรกเลยเราเพิ่งไปฉีดวัคซีนนะครับ
ร่างกายเราบ่พร้อมปานใด
ครับแต่วันนี้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ขอบคุณพี่ FC ทุกท่านนะคะ
ไปหากินข้าวกัน
เดี๋ยวเราไปหากินข้าวกันเดี๋ยวคันพ้อร้านกินข้าวจั่งไปพ้อร้านกินข้าวพี่น้องคันบ่พ้อกันไปพ้อกันอยู่เรือนนะคะ
ครับ แม่นครับ
กลับกันค่ะนี่แดน
มาแล้วเซเว่น
พี่น้อง ได้แล้วเราก็มาอยู่ที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นอำนาจเจริญนะคะ
มาแล้วเซเว่นไปไสก็ได้
<laughs> คือว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวส่งฝนตก
มันฝนตกเขาเจ้าบ่เปิดมันตีหนึ่งแล้วนำตอนนี้
เขาเจ้าน่าจะบ่เปิดเพราะร้านเขาเจ้าอยู่กลางแจ้ง
1:21
เดี๋ยวเราไปกินเซเว่นมันแล้วนะคะ
โอ้ยไปกินเซเว่นเลยโอ้ยก็คือสิคักแกปอดใหญ่เอ้า
ส่ง
ตับใหญ่
คนหรือปวก
กินแล้วก็ตับพังเลย
กินให้มันอิ่มนะคะแล้วก็เมื่อนอนเมื่อหาอาบน้ำนอนอยู่เฮือนบ่ต้องไปอีหยังมากมายนะคะพี่น้องเดี๋ยวลงรถก่อนนะคะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตขอเซเว่นก่อนครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวได้หยังออกมาเดี๋ยวสิ
หยิบตุ๊กตาด้วย
<laughs> ย่างออกมาให้เบิ่งแถมแทนพี่น้อง <laughs> ชีวิตหมอร้องหมอลำพี่น้องพุ่นรถ
หมอครับ
ฝนก็ตก นี่บ่หนีไกลจากมาม่ากินง่ายอยู่ง่ายครับผมนี่น้ำคนละขวดจันครีมอาบน้ำ
กินก็ยังคนสิรวยไปนานล่ะ
ถ้ามีแบรนด์ ใช่ เราก็กินจั่งซี้ล่ะมันจั่งสิ อั่นมีเงินมีทองกินของแพงหลาย แม่นบ่ยาย ใส่แล้วใส่แล้วกินซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินนั่นข้าวกับธิดาพรก่อนครับพี่น้องมื้อนี้ก็
แบบเข้าออกเดทเนาะ
ใช่ออกเดทท่ามกลางสายฝนอู้ยแบบโรแมนติก
กิน กินข้าวกลางสายฝนแบบโรแมนติกโรแมน
โรแมนติกมากโอ้ธิดาพรไหม เดี๋ยวขอกินข้าวกับธิดาพรก่อนเด้อครับพี่น้องก็ขอขอบคุณพี่น้องสุโขสุคนที่
กินข้าวค่ะพี่น้อง
ให้กำลังใจติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ใช่แล้ว
Subscribe โอ้ไม่เห็นทายยากแต่ไม่ใหญ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ทองเบ็ดทับถนนนุ่นน้อย Official ด้วยนะครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องอร่อยไหม
ที่เผาเว้ย
แซ่บป่ะ
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับพี่น้องจุ๊บจุ๊บ